หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการข่าวชาวทุ่ง หัวใจเมืองขุนเดชครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำนะครับหลายถิ่นหลายที่หลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดแหละนะครับนะเจอกันกับเรื่องราวข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันครับ หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกัน ทุกๆวันนะจันทร์จนถึงวันจันทร์ แทบจะไม่มีวันหยุด ยกเว้นว่ามีธุระปะปัง ไปค้างอ้างแรมที่อื่น ไม่สะดวกที่จะทำรายการนะอันนั้นก็ขอซะหน่อยนานๆที แต่ถ้าไม่มีอะไรไปยังไงที่ไหนนะก็อยู่ที่นี่แหละนะฟังข่าวอ่านข่าว ให้ได้ฟังกัน หมุนคลื่นมาให้ตรงๆก็แล้วกันนะทุกๆเครื่องรับ ทุกถิ่นทุกที่หมู่บ้านชุมชนตำบลต่างๆหัวไร่ปลายนา แผงค้าแผงขายแม่ค้าใจดีทุกตลาด หนุ่มสาวโรงงานกรรมกรแบกหามผู้ใช้แรงงานรับจ้างรายวัน นะคนตกงานด้วยนะส่งกำลังแรงใจต่อสู้ดิ้นรนกัน นะเลี้ยงชีพกันทุกๆสาขาอาชีพเลย สู้ๆกันนะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป เติมพลังเติมแรงใจให้กันนะทุกวี่ทุกวัน กับเรื่องราวข่าวคราวของเราเรื่องราวใกล้ๆตัว ฟังไว้เป็นนิทานอุทาหรณ์ ข่าวชาวบ้านชาวช่องที่เกิดขึ้นเรื่องราวของคนอื่น เอามาเล่าให้เราฟัง เพื่อจะได้ป้องกันกันอย่าให้มาเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เรารัก นะครับข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมต่างๆดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็ แยกแยะเอาก็แล้วกันนะ อันไหนดีๆก็เอาเก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอะไรที่มันไม่ดีฟังหูซ้ายก็ให้ย้ายทะลุออกไปหูขวาอย่าไปจดอย่าไปจำอย่าเอามาทำให้ชีวิตมันเกิดปัญหานะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับผลิตภัณฑ์ดีๆปุ๋ยดีๆนะที่นำพาให้รายการนี้มาเจอพ่อแก่แม่แก่พี่ไอ้น้องกัน กับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ เอาไปใช้กันจะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะครับนะเขียวทนเขียวนาน นะต้นพืชนี่ชอบชอบ นะครับนะเพิ่มผลผลิต นะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ โดยบริษัทยิปอินซอยนะนี่ก็อยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนาน 94 ปี เพราะฉะนั้นนะสบายใจได้เลยนะที่สำคัญครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า No Filler นะไม่มีสารเติมเต็ม นะครับแกะกระสอบมานี่ก็เนื้อปุ๋ยล้วนๆครับคุ้มค่าเงินแหละ เอาไปใช้กันใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะเรื่องสวนไรนา นะครับนาข้าวนี่ก็โอ รวงดกแตกกอได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนผลไม้ก็ผลผลิตดีดกลูกโตรสชาติดีนะไรอ้อยมันสำปะหลังนี่ก็โอหัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับนะยางพารานี่โอ้โหกรีดเปิดหน้ามานี่ ได้น้ำยางเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะเอาไปใช้แล้วยอมรับยกนิ้วให้เลยนะ เดี๋ยวมีเวลานะก็อาจจะนำเสียง ของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเนี่ย นะได้ผลดีด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาออกอากาศให้ได้ฟังกันบ้าง นะเดี๋ยวดูก่อนนะวันไหนข่าวน้อยๆก็อาจจะนำเสียงพี่น้องเกษตรกรมาบอกกล่าวกันนะ หลากหลายสูตรนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเนี่ยเอาไปใช้จริงๆไม่กี่สูตรหรอกไม่ยุ่งยากวุ่นวาย นะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ นะศูนย์บริการข้อมูลของเราเบอร์นี้นะ 099 002 4999 099 002 4999 สำหรับรายชื่อร้านค้านะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลางๆรายการเดี๋ยวจะมาบอกกันนะจะได้ไปหาซื้อใช้กันนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าสัญลักษณ์หัวคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย
ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ด้านนางสาวจินตนาอายุ 54 ปีเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อแม่ก็อยู่ด้วยนะแต่ก็หนีออกจากบ้านไปเพราะว่ากลัวลูกชายทำร้าย ไอ้ลูกชายก็ไม่มีงานมีการทำ ข้าวของมันก็เอาไปขายหมดแล้วนะเหลือก็ตัวบ้านมันก็ค่อยๆงัดหลังคาสังกะสีไปขายทีละแผ่น2แผ่น ขายหลังคาหมดแล้วมันก็ลามมารื้อข้างฝาบ้านนะ ลอดอะไรต่างๆนานาคานต่างๆนานาเริ่มรื้อมาจากชั้นบนกัน นะหน้าต่างประตูอะไรพวกนี้วงกบอะไรพวกนี้เนี่ยมันรื้อเอาไปขายซื้อยาบ้ามาดูด เดิมทีเนี่ยบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นเสา12ต้น มีเฟอร์นิเจอร์ครบแต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือซากไม่เว้นห้องน้ำนะสำหรับขับถ่ายของตัวเองมันยังรื้อหลังคาไปขายเป็นของเก่าอะนะ โถส้วมนี่มันยังรื้อไปขายเลยเอาสิไอ้คนซื้อก็ช่างอะเนาะ <laughs> ไอ้คนรับซื้อ เนี่ยโชคดีนะที่ผนังห้องน้ำเนี่ยก่อปูนเอาไว้ ไม่มีใครซื้อ นะไม่มีใครซื้อถ้าขายได้มันก็คงจะไม่เหลือละ มันคงจะรื้อไปขายละ ต่อมาผู้กำกับสั่งการชุดสืบสวนไปจับกลุ่มตัว นะไอ้ม่อนไปจับได้ที่บ้านพักก็มาสอบสวนมันก็ให้การกับตำรวจ นะบอกว่า ไอ้เรื่องทำร้ายชาวบ้านเนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะมาหาเรื่องผมก่อนว่างั้นนะ โดยเฉพาะเนี่ยลูกยายคนตะกี้เนี่ย นะ ที่บอกว่าผมทำลายเนี่ยก็เพราะว่า มันจะมาหน่มน้าผมว่างั้นนะ มันจะมาทำอนาจารผมจะมาตุ๋ยก้นผมผมก็เลยต้องสั่งสอน <laughs> นะครับ ทั้งนี้จากการสอบประวัติเพราะว่าเคยต้องคดีลักทรัพย์และยาเสพติดเจ้าหน้าที่เอาตัวไปดำเนินคดีครับ ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็เสพยาด้วยซึ่งก็ต้องรอผลอาการของคนเจ็บก่อนว่าหนักมันมากหนักน้อยอะไรยังไงแค่ไหน นะก็เราก็มัวแต่กลัวกันนะครับเนาะ นะมันก็เลยกลางใหญ่เลยคราวนี้ได้ใจใหญ่เลย ถ้ารวมหัวรวมตัวกันสู้อ่ะไอ้คนพวกนี้มันสู้ไม่ได้หรอกนะ นะครับ ไอ้เรามันก็ไม่อยากจะทำไม่อยากจะยุ่งอะเนาะ เนี่ยปล่อยไว้เนี่ยมันก็เลยได้ใจอย่างนี้นี่แหละ <laughs> หรือบ้านซะหมดเกลี้ยงเลยเสาอะไรนี่มันถอนไปขายหมดอะหนูฟัง เอาดิ นี่ก็เหมือนกันนะหลอนเด็กเหมือนกันนะครับขาดยา อาละวาดนะจะซ้อมแม่ตัวเองนะหนูฟัง นักข่าวรายงานครับเกิดกรณีหนุ่มป่วยจิตเวชพิการขาด้วน มือกุมสร้อยเครื่องรางของขลังอาละวาดขู่ทำร้ายแม่บังเกิดเกล้าโดยเขาก็แจ้งตำรวจนะอาสากู้ภัย ก็มาช่วยกันจับตัวส่งโรงพยาบาล คาดว่ากินยาไม่ต่อเนื่องอาการมันก็เลยกำเริบนะ บ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นในหมู่บ้านจัดสรรหลังห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองจันทบุรี เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ นะอันนี้นี่ก็บ้านหลังนี้เขาทำรั้วลูกกงปลูกติดกัน2หลัง ที่หน้าบ้านเจอผู้ชายอายุ35ปีพิการขาข้างขวาด้วน สวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นอยู่ในการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายพูดจาวกไปวนมา อาสากู้ภัยพยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมหว่านล้อมหวังจะพาตัวไปโรงพยาบาล ไอ้หมอนี่ชูนิ้วกลางให้ซะเลยครับแล้วก็ด่า แถมยังทำท่าทำทางว่าจะปาดคอด้วยนะครับขู่หน่วยกู้ภัยไม่ให้เข้ามาใกล้ ก่อนที่จะหลบเข้าไปในบ้าน แล้วก็ขู่ทำร้ายแม่รวมถึงคนในบ้านตลอดเวลา กู้ภัยก็วิทยุแจ้งขอกำลังจากตำรวจสนับสนุนที่เกิดเหตุนะต่อมาก็มีสายตรวจ2นาย เดินทางมาถึงแล้วก็สอบถามข้อมูลกับแม่ของคนป่วยนะเพื่อถามถึงสาเหตุที่ทำให้มีอาการกำเริบจะได้หาวิธีพูดคุยลดการเผชิญหน้าใช้ความรุนแรง พอรู้ข้อมูลเบื้องต้นนี่ตำรวจก็เจรจานะครับพยายามเกลี้ยกล่อม นะครับซึ่งไอ้หมอนี่ก็ยังคลั่งอยู่นะ ชี้หน้าด่าตำรวจเลยอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ยนะหลังจากเจ้าหน้าที่เขากล่อมแบบนุ่มๆนวลๆเป็นเวลานานมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดอาการอารมณ์ร้อนลงเลย ตำรวจของเราเริ่มคอแห้งแล้วนะครับนะแล้วก็อากาศก็เริ่มร้อนและเริ่มจะโมโหเหมือนกัน นะก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จเลยนะครับควบคุมตัวเอาขึ้นรถไปนะไอ้นี่ก็พยายามดิ้นรนขัดขืนตลอดเวลา มือนี่กำสร้อยพระเครื่องตะกรุดของขลังไว้แล้วก็ตะโกนเพ้อพูดซ้ำๆเลยบอกว่า ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพผมอยู่จันทบุรีมันว่างั้นก่อนที่จะเอาตัวขึ้นท้ายรถกระบะนะ จับนอนลงบนบอร์ดกระดานแล้วก็รัดด้วยสายเบลต์ป้องกันดิ้นรนระหว่างทางนะครับนะส่วนสาเหตุเบื้องต้นนี่ก็น่าจะมาจากที่ว่าแกกินยานะไม่กินยาต่อเนื่องอาการมันก็เลยกำเริบ นะเมื่อก่อนนี้กินยาอยู่เรื่อยๆตามที่หมอสั่งมันก็เลยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนอีกคราวนี้ยาไม่กินนะสิ หลอนกำเริบเลยนะครับนะ อ่ะเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมดพรุ่งนี้จะเป็นหลอนที่ไหนจังหวัดอะไรติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งบ้งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับ